สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเป็นหมออีกวันหนึ่งนะครับ อันนี้กระต่ายของผมก็มีอาการตาเจ็บตาอักเสบนะครับ เนื่องจากได้รับฝุ่นจากหญ้านะครับ หญ้าไม่ได้ร่อนฝุ่นนะครับ จนทำตาทำให้ตาของน้องระคายเคืองแล้วก็อักเสบนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมารักษาน้องกันนะครับ การรักษาของเรานะครับจะง่ายๆนะครับ ก็เริ่มจากการเปิดเปลือกตาของน้องครับ โดยการแกะหรือตัดชิ้นส่วนที่เป็นของน้ำตานะครับ ที่มันเกาะกับตัวขนนะครับ ที่แข็งๆ เราจะแกะออกนะครับ เพื่อเป็นการทำให้พื้นที่ตรงดวงตาของน้องนะครับ มี มีความสะอาดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ปราศจากขนนะครับ เนื่องจากเดี๋ยวขนก็จะเข้าไปโดนตาน้องอีก เราจะเปิดก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับ เปิด เปิดเปลือกตาได้เลย อันนี้ผมจะ จะใช้มือในการแกะออกนะครับ ขนตรงนี้หากมีการอักเสบของดวงตาแล้ว มันจะหลุดออกง่ายนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวขนตรงนี้เขาจะขึ้นกลับมาใหม่นะครับ ในเวลาไม่นานนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องรักษาก่อน โรคนี้เราไม่ ไม่อยากจะปล่อยให้เรื้อรังนะครับ สงสารน้อง นี้ผมจะแกะไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็แกะออกมาอีกชิ้นหนึ่งแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ หลังจากเราแกะเสร็จแล้วเราก็จะให้ยาแล้วก็หยอดยานะครับ เอาละนี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะไปหยอดยากันเลย นี่คือสิ่งที่ผมจะมารักษาน้องนะครับ คือยาครับ ยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อนะครับ อันนี้ผมใส่สลิงไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือยาหยอดตานะครับ ตัวนี้เอาไว้หยอดตาแก้ระคายเคือง ลดระคายเคืองฆ่าเชื้อด้วยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ หลังจากที่เราเปิดเปลือกตาน้องมา เราก็มาหยอดยากันเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะหยดประมาณ สองถึงสาม หยดนะครับ จะหยดเช้ากลางวันเย็นเลย เราสามารถหยดได้ตลอดนะครับ แต่อย่าให้บ่อยนะครับ ถ้าบ่อยตาของน้องเขาจะแห้งนะครับ อันนี้ผมก็หยดไปเรียบร้อยละ พอหยดเสร็จแล้วผมก็จะให้ยานะครับ หลังจากการที่เราให้ยาเสร็จแล้วนะครับ อาการก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ แต่เราต้องหมั่นทำความสะอาดพื้นกรง ทำความสะอาดทุกๆอย่างนะครับ เพื่อป้องกันการกลับมาเป็นอีกครั้งนะครับ หยอดเลยนะครับ เรียบร้อย และแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม subscribe แสดงความคิดเห็น กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ